เนี่ย นกพิราบกลัวนกแก้ว ข้างบนอาหารหมดลงไปกินกับพื้นแล้วทุกคน เอ้ย นะ นู่นเตลิดขึ้นต้นไม้เชียว บ้าสวยงาม บนยอดไม้นู่นดุบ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  สวยงามค่ะ ลงกินกับพื้นละ อาหารหมดราง ฝนตกได้แม่ลมจ้อยๆเลยข้างนอกนะคะ ฝนจะได้ตกใส่ผัก บ้างเนาะ เจ้านู้นนู่นนู่นข้างหลังนู่นไปจ้องเม็ดทานตะวันสด นะ โอ้ สวยงามพี่น้องคะ ธรรมชาติแสนสุข บำบัดใจยามแรง แอบแรง เพราะว่าไปนั่งข้างหลังไม่ได้ ถึงเวลากินอาหาร ของแก้ว นะป้าป๊าต้องสั่งใหม่หมดแล้วนี่ ยี่สิบกิโลไม่ถึงสองเดือน เนาะ อุ๊บ ดูเอาเถอะ บอกฝรั่งบอกจะไม่สั่งให้แล้วนะมาม่าว่าอุ้ยเบิ่งเอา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 อุ้ย ไม่สั่งไม่ได้ ยังไม่มีอาหารก็สงสารลงมาไม่เจอร้องแวกแวกเรียกยายจ๋า ยายจ๋านั่งเฝ้านกนะทุกคน เอาจริงๆ เรียกไว้ไว้ไว้ <laughs> ถึงเวลากินอาหารเงี้ยลงมาแบบเนี้ย ก็มาให้ชมกันแบบยาวๆเลยนะฮะ เนาะ เป็นภาพที่ ขาดไม่ได้ตื่นเช้ายังไม่ทันลงมาอยู่หน้าต่างได้ยินแวกแวก ถ้าอากาศร้อนเขาก็จะออกลงมาแต่เช้านะคะ เบิงนี่จะว่านะสะอ่อนคักบ่ ฝรั่งบอกเลี้ยงทั้งเมียเลี้ยงทั้งนกแก้ว <laughs> อาหารนกนะคะ โอ้ เบิงเอาเบิงเอา สวยงามธรรมชาติให้ชม แบบยาวๆนะคะ อุ๊บ แต่คืมเลยนานนาน สังเกตสองตัวนู้นมาดูกันนะคะ เขาไม่กล้าลงเพราะว่าจะมีผีเสื้อไอ้เลื่อมแวบๆตา แต่เขาฉลาดมากนกแก้วเป็นนกแก้วที่ฉลาด พยายามตัด กัดเชือกกัดลวด เพื่อที่จะ ลงไปหาดอกทานตะวันสดนะ พี่น้องคะ เพิ่งเห็นนะปีนี้ดื้อมาก นี่ลงกินข้างล่างด้วยเลย นกแก้วดื้อมาก จริงๆป้าสามนาทีแล้วพี่น้อง รอบนี้ลงยาว